สวัสดีครับพวกเราสายเลือด Y My Blood Taste
สายเลือด Y ทั้งสี่คนก็มากับ Official Trailer I Saw You In My Dream
Trailer
ฉันฝันเรา
เธอฉันฝันเรา รีบเกิน
ซึ่งพี่ๆเนี่ยได้ทำตัวเอ่อตัว Official Pilot
ไปแล้ว
รอบนี้ก็จะมาเป็น Official Trailer
ประเด็นคือเขาใบ้จากชื่อเรื่องเยอะมากเลยนะ
ว่า
ว่า
เธอฉันฝันเราคือเราฝันเสร็จแล้วเธอแล้วเออเธอฉันฝันของเรา
พี่มึงไปพระแล้ว
ใช่ไงเธอฉันไง
ฉันฝันไง
เออถูก ก็ถูก
ฝันที่ฉันหลัง
มึงเอาฝันใส่ไปในบาตรเหรอ
ใช่
ปวดตดมากเลย
เขาถึงได้ยิน
เป็นจังหวะ
อยากจะแบบเบรกทุกคนอยากจะให้สมองตายกันได้หมดเลย
อยากจะตดออกมาแล้วพูดว่านี่กินอะไรเนี่ย
ถ้าหล่อนอยากให้สมองตายฉันบอกเลยว่ายากเพราะฉันไม่มีสมอง
โอ้ยบ้าจะบ้า
จะบ้า
อ่ะทุกคนนะครับพอละเราจะบ้าพอแล้วเราไปดมตดกันดีกว่าครับ
เพราะเป็นเรื่องวันมาดูติดตามเรื่องราวของน้องไอกับพี่ยู
ใช่ที่
น้องยูกับพี่ไอนะ
ที่เขาตกกระไดพลอยโจรตกล่วงจากกระไดฟึบลงมา
ปุ๊บ
เออแล้ว
ต่อเขาอยากเป็นคนนั้นที่ร่วง
แล้วก็น้องไอหรือน้องยูนะที่มารับอ่ะปัญหาอยู่ตรงนี้แหละ
แต่อะไร
น้องไอกับน้องยูอ่ะแล้วเห็นในฝันเห็นอนาคตเออเรื่องนี้เห็นอนาคตเหมือนกัน
แวบเข้ามา
แวบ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 เอออะไรเงี้ยอ่ะก็เดี๋ยว
เอว
อ่ะก็ก่อนที่จะไปติดตามความสนุกสนานก็ฝากทุกคนกด Like กด Share กด Subscribe เป็นกำลังใจพาพวกพี่ไปสู่หนึ่งล้าน
หนึ่งแสน
sub หน่อยนะ
อ้าวล้าน
เอ้าเขาไปร้านแล้ว
ล้านก็ได้ค่ะ
นี่อยู่นี่ค่ะบนหัวกู
นายนั้นจะน่าจะห้าแสนอยู่
ยังไม่ล้านเหรอ
ขอบคุณนะเพื่อน
อ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยจ้า
ไปจ้า
อ่ะเดี๋ยวสวัสดี
ไม่เป็นอะไรอ่ะ
สวัสดีสวัสดี
รีบเกิน
ตึงตึง
อ่าเรื่องนี้ก็เป็น original เรื่องที่สองใช่
ไอไม่รู้ว่าไอเก่งอะไรอะไอไม่ได้มีความฝันเหมือนคนอื่นเขาอะแล้วพอมันต้องเลือกขึ้นมา มันก็เหมือนถูกบังคับให้ต้องมีความฝัน
อืม
น้องไอน่ารัก
ไอน่ารักแต่ฉันชอบยู
อืม
อ่ะชอบไอด้วย
ตื่นได้แล้ว
ว้าย
เนี่ยไอพี่อยู่พี่ชายข้างบ้านที่แกล้งผมมาตั้งแต่เด็กยันโตเลย เราสองคนไม่มีทางญาติดีกันได้
พี่ยู
เออ
หืม
เป็นอันเนี้ย
โอ้ย
ไอเดี๋ยวก่อนแต่ก็ไม่รู้ทำไมช่วงนี้ไอพี่ยูถึงโผล่มาอยู่ในฝันของผมบ่อยๆไอ
ว้ายโอ้ยน้องไม่ได้ฝันก็ต้องเห็นเหมือน
ไอพี่ยู
เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเลยเหมือนกันอ่ะ
กับการที่เราฝันเห็นเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งแล้วมันเกิดขึ้นจริงในชีวิตอะ
มันก็อาจเป็นแค่เรื่องบังเอิญปะ
เฮ้ย
แต่พอถึงเหตุการณ์นั้นพี่ยูก็เจ็บใช่ปะ
อืม
หรือว่ามึงต้องหลับให้นานขึ้นเพื่อที่มึงจะได้เห็นรายละเอียดในฝันของมึงเพิ่มขึ้นอาจจะมีเวลาหาเบาะแส
จริงเป็นข้ออ้างในการหลับนาน
เชื่อพี่ยูก็ได้นะเว้ย
ว้าย
อุ้ย
อุ้ยตายแล้ว
ฝันร้ายมากเลยเหรอ กอดพี่ซะแน่นเลย ใครกอด
เออใครกอด
เดี๋ยวนี้ไม่หลบตาพี่แล้วเหรอ
หลบอะไร ใครหลบ แต่ก็แปลกเนาะ ครั้งที่แล้วมึงก็ฝันถึงวิยูครั้งนี้มึงก็ฝันถึงวิยู
โอ้ตัวบางมาก
อะไร ไม่เว้ย
ไปดูทำไมกัน
อ๋อจะมีอีกคู่หนึ่งใช่ไหม
นี่ไงอ่าไม่ใช่
ให้
น่ารักอ่ะ
พี่ยูนี่ดูอบอุ่นจังเนาะ
ไหนพี่ชมพี่ยูอยู่ได้อะมึงชอบเป็นคนแบบโยได้ไงวะ
กูก็ไม่รู้อ่ะ สวัสดีครับ
นี่ไง
อ่าน้องโย
ผมไรเดอร์โยนะครับ
เฮ้ย
นี่พี่วาย
ว้าย
พี่ที่ชมรมตีแบดกูอะ
อุ้ยพี่ดี
คนมงคนใหม่มาให้เราเห็น
พี่ขอโทษ พี่รู้ว่าพี่แกล้งไอมาตั้งแต่เด็กๆอะพี่ไม่ขอให้ไอยกโทษให้หรอกนะ แต่ว่าพี่จะพยายามปรับปรุงตัว
ไอรู้นะว่าพี่ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีอะโตแล้วนะ เลิกแกล้งน้องได้แล้ว
วายพี่วานโสดอะดีเงี้ย
หายไม่ชอบพี่บ้างยัง
ว้ายเดี๋ยวนะแบบนี้นะ ยูพัตเตอร์น้องริวไอเซิร์ฟเป็นโย เกมเป็นอิง โยอิงวาน
เจเจ
ชื่อวานมันฮิตเนาะ
คืนนี้เนี่ยพี่จะอยู่กับไอทั้ง
เดี๋ยวเรียกบ่อย
คืนเลยนะ
ชื่อแม่ฉัน
วาน
อ๋อแม่อีเฟรมชื่อสัง
โอ้ยอะไรนะ
ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
ใช่
ทุกวันพุธเวลาสองทุ่มทาง
WeTV
เต้าอั้น
เพราะว่าเป็น
WeTV ก็เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่เราควรเติมไว้
ใช่
ที่หลากหลาย
ถูกต้อง
ใช่ อันนี้ไม่เห็นต่างเลย
มันไม่ปิดเสียงมาต่อ
ถึงมากที่สุด
อืมจริง
จริง ข้ามมาถึงยังนะ
หยุดโฟกัสค่ะ
หยุดโฟกัสเหรอ
เขาวางแล้วเขาวางแล้ว
เขาวางให้แล้ว
วางแล้ว
อ่ะคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าติดตามสำหรับ I Saw You in My Dream เนาะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีความแบบแฟนตา
มี sense เนาะมีเรื่อง sense เรื่องอะไร
น้องยูน้องไอเธอฉันฉันฉันเห็นแล้วฉันรู้สึกจินตนาการเป็นคนเดียว
ว่า
น้องยูจะเป็นแฟนแบบหมาน้อยหรือเปล่าแบบบอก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 
พี่
เป็นไปได้พี่ยู
เนาะพี่ยูเนาะอ่า
พี่ยูพี่ออน
ชอบแบบนี้อ่ะ
ใช่
ชอบแฟน
สุดท้ายปลายทาง
น่ารัก
ปลายทางแกล้งเขาวีสุดท้ายเป็นเป็นเมะลูกหมา
เออ
น่ารัก
อืม
เดินตามเขาบอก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 
บอกบอกบอก
น่ารัก
ว้าย
อุ้ยกูลืมตัวกูบอกให้พี่ได้เท่าเฉยเลยเดี๋ยวกูจะเป็นแฟนกับเขา
ไม่ได้ไม่ได้เป็นหมานะพี่มัว
เดี๋ยวจะฉกงูนะ
ทุเรศมาก
หรือว่าจะฉกงู
เป็นงูพงเหงางูเหงาอะไรอะ
ว้าวมันจกกระปกอ่ะคือมันกัดไข่เรา
ก็เรียกนั้นว่างูนั้นมันฉกกระปก
ไปอาบน้ำก่อนขอร้องว่าอาบน้ำนานๆหน่อย
จริงห้านาทีไม่เอาขอหก
ถึงหรือเปล่า
เพิ่มมาหน่อย
ไม่ซิกอีต่ออีดอก
ก็ยังดีนะถึงหกนาทีอ่ะ
เออก็ยังดียังดี
โอ้แต่ละ
โอ้ยงูสกปรก
ก็คืออาบน้ำแล้วไปล้างไข่อ่ะ คือเรื่องนี้ก็จะมีมีอยู่สองคู่แต่วานจะเป็นเหมือนคนมากระตุ้นไหม
ใช่วานเป็นพี่ที่
Catalyzing agent
Catalyzing agent
น่าจะมาเร่ง
เรียกว่า catalyst
เออ catalyst
Catalyzing agent เป็นอะไรอ่ะ
เออเป็นอะไรอ่ะ
แต่จริงๆมันยากนะการที่เรามีนิมิตเรามีนิมิตแล้วเราก็ต้องมาถ่ายทอดลงบนกระดาษแบบที่น้องเขียนอ่ะแล้ว skill ศิลปะ
เธอคือเขาวาดรูปเก่ง
ก็ใช่ไงแต่ถ้าเป็นเราอย่างเงี้ย
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ฝันฝันเสร็จแล้วมาถ่ายทอดเป็นการวาด
แบบว่าไม่ต้องวาดด้วยไหมคือคือรู้ก็คือรู้ไงคือทำไม
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
คุยหน่อยอ่ะ
คือทำไมจะต้องแบบว่า
ฮัลโหล
ว่า
คำถามคือเอาลงไม่ได้แล้วอ่ะ
พี่นนท์คุยกับคุณผู้ชมหน่อยเร็ว
เหลือเยอะไหมหมายถึงข้าวอ่ะหิว
อ๋อคือข้าวมาถึงแล้วแต่ว่ากำลังอัดอยู่ยังไม่กิน
อ๋อพูดไปเรื่อยอ่ะ
ไม่ก็ skill ของเราก็ไม่น่าจะเอามาวาดได้
ใช่
skill เราทำอะไรไม่ได้เลยต่อนอกจากนั่งเพ้อ
จะไปเที่ยวป่าจะเขียนฝันว่าเขาเอารูปให้ดูอ๋อจะเจอลูกหมาเปล่าเสือแต่ว่ามันหมา
โชคดีอย่างน้อยมันก็ยังเป็นสัตว์อยู่
ตีความผิดไปหมดเลย
ใช่แล้วตอนจัดกระเป๋าเตรียมอาหารหมากันไปเต็มที่เลย backpack ยี่เก๋าสรุปตัวเองไปเป็นอาหาร
เออซึ่งเรื่องนี้มีหลายคู่มาก
ใช่มี
หลายคู่เลยสองคู่
ประกอบไปด้วย
คิดว่าอาจจะมีน้องผู้หญิงอาจจะเป็นน้องตัวนั้นตัวละครเฉย
ๆน้องไอและพี่ยู
พี่ยูแล้วก็
น้องอิงและ
พี่
พี่โยน้องโยไงโยน้องพี่ยูเป็นเพื่อนน้องโยไอ
อ่า
ซึ่งโยคู่กับ
อิง
ใช่ใช่
เราแอบเห็นงานงานโปรโมทเห็นโปสเตอร์
อ่าฮะเหมือนอย่าแอบเลยไหมเห็นเลยเลยได้ไหมไม่ต้องไปแอบอ่ะ
พูดให้มันชัดถ้อยชัดคำ
เออ
เราเห็น
เออ
ในโปสเตอร์โปรโมท
เออ
ว่ามีวิเศษด้วย
มีใครนะ
น้องวิเศษ
อ่า
น้องของพี่เซงน้องของน้องเซง
น้องเซง
ชื่อน้องวิ
ใช่
อ๋อเหรอชื่อแค่นี้เลย
ใช่แล้ว
วิเศษกับวิชัยไง
วิเศษกับวิชัย
แต่ว่าชื่อวี
อ๋อชื่อวีอ้าวแล้วทำไมเซงไม่ชื่อวีด้วยอ่ะ
อาจจะเป็นอาจจะเป็นชื่อที่ยากก็เลยเรียกวีไปก่อนอาจจะเป็นน้องซียอมอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นน้องเนี่ยมันมันมันเขียนยากเนอะปะ
อ่ะเราไปตามดูได้
สมมติ
อะไร
นะสมมติที่ฐานได้โง่มาก
ไอ้พี
กูอยากได้สมมติฐานมันเรียกเวอร์เจอร์
น้องวิคือใครก็ออกออกมานิดนึงแล้วในเรื่องของน็อกน็อกบอย
คนที่ไปเจอเจอที่ทะเล อี พี เจ็ด
ที่วัด
ที่วัดตอนเดียว
เออนั่นล่ะ
ว่าอยู่ในทะเล
เขากลับมาแล้วค่ะ
ไม่ยังอยู่ค่ะแล้วเอาไปเล่น surfboard ต่ออีกวันค่ะ
อ่า
อาจจะเถียงกัน
แต่ว่าแต่ว่าแต่เจอที่วัดใช่เป็นรู้สึกครึ่งหนึ่ง
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่คงไม่ยอม
สู้มาก
อ่ะแล้วก็น้อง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 ไอน้องไอน้องน้องไอคือ เคยอยู่นาดาวมาก่อน
อ่า
น้องริว
น้องน้องริวใช่
อืม
ซึ่งน้องน่ารักมาก
จริงว่า
จริง แล้วเราจะได้ไปเจอน้องไหมพี่ไหล
เอ้าถามฉันแล้วฉันถามใคร
นู้นนู้นถามถามไปทางนู้นถามไปทางนู้นถามไปทางนู้น
เออ
ถามไปทางนู้น
สวัสดีค่ะ วี ที วี ค่ะ
ฉันเชื่อว่าพี่เขาดูอยู่
ส่งหมายมาหาพวกเราได้ ไม่ใช่หมายจับนะครับไม่ต้องหมายสารด้วยค่ะ ขอเป็นหมายเชิญไปอะไรอย่างงี้
ใช่เชื่อ
หมายเรียกแล้วกัน
อืม
หมายเรียก
น่ากลัวอยู่
น่ากลัวอยู่นะหมายเรียก
ใช่ เราอยากจะไปเจอน้องโย
ใช่
กับน้องยูเอ้ย
อะไร
น้องน้องไอ
ยู
น้องไอน้องยูน้องโยน้องอิง
เออ
อ่ะ
อ่าด้วยอ่ะ
อืมหมดเลย
แล้วเป็นอิงวรันธรด้วยทั้งหมดเนี้ย
ใช่
อืม
ไปกันเรื่อยมากคุณผู้ชม
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องของ Original WeTV ที่น่าสนใจ
ใช่
ใครเป็นสายแฟนตาซีอะไรอย่างนี้รับชมความน่ารักก็มาดูได้นะ
ถูกต้อง
จ้ะก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ ไปเป็นกำลังใจให้กับน้องไอกันที่จะช่วยเหลือพี่ยูให้ได้
ถูกต้อง
แล้วในเรื่องก็ไม่ใช่แค่พี่ยูด้วยป่ะน้องเหมือนน้องเห็นน้องยองโยด้วยป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อาจจะต้องช่วยหลายคน
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพี่ยู
ใช่ว่าเขาต้องมีแบบเหมือน
ความเกี่ยวข้องกัน
ความเกวียนอะไรกันมาก่อนที่แบบสัญญารัก
ใช่
อะไรกันไว้ว่าจะต้องมาช่วยเหลืออ
ม
ชาตินี้ฉันช่วยเหลือพี่แล้ว
อาจจะเป็นในเรื่องของนี่
พี่ต้มาช่วยเหลือฉัน
พญานาคพญาครุฑ
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่น่าจะเรื่องนั้น
อาจจะเป็น
ฉันว่าเป็นรามาสูรกับเมขลา
อ่าใช่ใช่
เป็นไปได้
โอเคอาจจะเป็น feel นั้น อืมหนุมานรามเกียรติ์อะไรอย่างเงี้ย
เห็นด้วยได้โง่มาก
คือใช้ความฉลาดได้ไม่เปลืองเลย
จะบ้าตายอ่ะย้ำอีกหนึ่งรอบ เรื่องนี้จะเริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้คุณผู้ชมวันพุธ เวลาสองทุ่มนะจ๊ะทาง วี ที วี
วีเท่านั้น
ใช่แล้ว
ก็ไปเป็นกำลังใจกับน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจพี่ๆได้ในทุกๆช่องทางนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับในในไม่ว่าจะเป็น
Facebook ไอ จี X TikTok หรือว่า YouTube ที่สำคัญ YouTube อย่าลืมกดกระดิ่ง TikTok นะครับที่เรารู้ว่าเรานำความสนุกสนานเหล่านี้มาฝากแล้ว วันนี้พวกเราทั้ง สี่ คนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บายอุ้ยอืมเมื่อเช้าลืมทาโรลออนเลย
ทุเรศอุบาทชาติตรงฮี
แต่ไม่มีนะมัน
คือคิดว่าอุ๊ย หอม เปล่า อุ๊ย
เมน
ไม่คือมันยังหอมอยู่อ่ะมันแบบ
ไม่ไม่ให้ให้คนอื่นพูด
น้ำหอมฉัน
อ๋อ
ที่ฉันฉีดของเธอมา
อ๋อเออฉันก็ว่าทำไมเป็นกลิ่นฉัน
ไม่ใช่กลิ่นนี้ไม่ใช่กลิ่น
อ๋อโอเคเป็นกลิ่นฉันอ่ะคุณผู้ชมขอบคุณมากที่ดมกลิ่นกันอยู่ตรงนี้
โอเคบ๊ายบาย
บาย
เอ้า